สวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำในการใช้ VMware นะครับ ซึ่งของผมเป็นเวอร์ชันสิบ ทำไมต้องใช้ VMware VMware ก็เหมือนกับการจำลองระบบปฏิบัติการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือว่า Linux หรือว่าจะเป็นพวกระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์ เพื่อไม่ให้ Windows หลัก หรือว่า Windows ที่เราใช้อยู่เสียหายนะครับ มาดูกันเลย คลิกเพิ่มครับ แล้วก็เลือกไปที่ Advanced นะครับ เพราะว่าเราจะติดตั้งแบบกำหนดค่าต่างๆ จากนั้นกด Next ไปครับ เลือกเป็นล่าสุดนะครับ เพราะว่าเราจะไปให้ Open Storage ที่หลังนะครับ จากนั้นเราก็เลือกระบบปฏิบัติการที่เราจะลงนะครับ ของผมก็ก็จะเป็นตัวนี้แหละครับ เพราะว่ามันมีหลายตัวครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นพวก Ubuntu หรือว่าเป็นพวก Sun Sun ต่างๆ พวก CentOS พวกนี้มีเยอะครับ เลือกระบบปฏิบัติการที่เรามีอยู่ในหรือใกล้เคียงนะครับ ผมก็จะเป็นระบบการนี้ครับ จากนั้นเราก็ตั้งชื่อ ผมก็ตั้งชื่อว่า พี ซี เฉยๆนะครับ กด next ไปครับ จากนั้นตรงนี้ number process หมายถึงว่าการใช้คอนะครับ ของผมก็จะตั้งไว้ที่สอง นี่คือสถานะการกินแรมนะครับ เราให้เรากินแรมไปที่ ห้าร้อยสิบสอง จากนั้นเรากด next ไป เราเชื่อมต่อเป็น network นะครับ เราก็กด next กดไปเรื่อยครับ จากนั้นเราก็ตรงนี้ก็จะเป็นการกำหนดค่าในการพาไดการกินพื้นที่ของโปรแกรมที่เราติดตั้งนะครับ ผมว่ากำหนดไว้แค่ยี่สิบครับ เพราะไม่มีอะไรมากครับ เลือกไปที่ Store นะครับ แล้วกด next กด next ตรงนี้ต้องอย่าเพิ่งกดเสร็จสิ้นนะครับ ให้เรามาตั้งค่าตรงนี้ครับ Hardware ครับ พวกปรินเตอร์เรา remove ไปเลยครับ ลำโพงเรา remove ไปเลยครับ ยู เอส บี เรา remove ไปเลย แล้วต่อจากนั้นเราก็จะมี คลิกมาที่ New ซี ดี หรือ ดี วี ดี ครับ เราเลือกมาที่ User ไอ เอส โอ Manager นะครับ แล้วก็ browse browse ไปหาโปรแกรมที่เราเก็บ เก็บพวก Linux หรือโปรแกรมที่เป็นนามสกุล ไอ โอ เอส นะครับ จากนั้นเราดับเบิลคลิกครับ จากนั้นเราก็ cancel ออก จากนั้นเราก็เสร็จสิ้น เราลองมาดูกันครับว่าได้หรือไม่ได้ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆเรา install แล้ว install เลย แต่ในที่นี้ผมยังไม่ install นะครับ ของผมก็จบแค่นี้นะครับ